ามครับ เต้นพี่น้อง สวัสดีครับ วันนี้สิพามาใส่แงบครับ ใส่อยู่ใกล้ๆบ้านครับอยู่หน้าบ้านครับ ไปเบิ่งกันครับ หากินบ่ไกลครับ หากินรอบบ้าน ใส่แง่ยังครับเนี่ย แง่ปลา ครับ เสียนหยุดเสียนหยุด โอ้ได้ถังน้ำมาไหม ใส่กบ ได้ถังน้ำมาไหม ใส่เกือบไหมพ่อมโอ้ ไอ้ยางไหมครับ เอานี่เลยดิ มันแมนบ่
มีคนรักบ่วะ
มันคือมีแต่น้ำ มันมุดกินในน้ำได้อยู่เด้อ
รักไม่เนี่ยเหรอ ตอนนี้มายาผีกากเต็มแล้วเนาะ เอาลงคลิปแตกอีกตอนเนี่ย เด็ดบ่ว่าแต่
ถือตะขี้ข้างๆเด้อ
ไม่มันนั่นเห็นมันเก็บ โดดขึ้นนี่แล้ว
โห
มือสองมือเนี่ย
เห็นบักเอฟโดดขึ้นนี่ มันไปนะฟังพุ่นแล้วหรือ
ดักไว้แล้ว
ดักไว้แล้ว นี่แหละครับ บกไก่ครับหน้าบ้านนี่ละ ลอยแล้วครับ ครับพอดีมีคนมาถามทางครับ บรรยากาศอยู่บ้าน บ้านหนองแหนตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ เดือนเมษามีนาเมษา ผู้ใดอยากมาวานแหกับมาวานนะครับผม ครับ ของห่วยบ้านผมเพียบ ครับ พูดล่ะ เบิ่งเอาครับ โครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำลำปะทาว เข้าเป็นอัน2 กิโลครับ แล้วก็ ฟื้นฟูชีหลงระยะทาง2 กิโลข้างๆกันแล้วครับ มีแต่ห้วยมีแต่หนองมีแต่แม่น้ำ พากันมาเลยครับผม มือแรงผมพามายาม ครับผม กสิพากันมายามเงียบนะครับ ครับ
เนี่ยเนาะ
ครับลองเมืองหลังแรกครับ พี่น้องครับ มายามครับ เต้นพี่น้อง
โอ้ยแต่สวดๆอยู่ปะเนี่ยโอ้ย
แตกสวดสวด
เขียดได้เหรอ
ยามครับ
ไป โอ้ เขียดจะโม่สองตัว เอาไว้ตอนเช้าบอกหรือจับไปเลย จับไปเลยเนาะ
จับไปเลยครับเดี๋ยวมันสิออก ใส่ถุงยามมาโลด
ออกแค่นั้นเลย
หมานใส่ถุง โอ้คือได้หลายเถอะ
เขียด
เขียดอีโมเลย เขียดอีโมครับ โอ้ ยามเงียบครับพี่น้อง เงี้ยยังเนี่ย
เนี่ยปลาครับ
นึกว่าเงี้ยหนังกบไหม <laughs> กิน อันนี้เอาไว้ตัวอื่นเพียง อันนี้ปล่อยซะ
ไปวะ
ปล่อยรถครับ
บ่เอา ใส่
<laughs> ปล่อย ปล่อยใส่ถุง
ใส่กันเงินเช้าเนาะ
ครับ มันต้องเอาปลาดุกตัวบักง่ายๆมันค่อยบ่กินบ่ได้ ไปยามอีกหลังที่สองครับไปลุยกัน พี่น้องครับก่อนเราจะไปยามอีกหลังนึง เก็บอันนี้ก่อน เนาะ เก็บก่อนเอา เก็บ ใบกะเพราพี่น้อง
โอ้ใบกะเพราทาง
ได้ เขียดสองตัวเก็บใบกะเพราละ
หอมดี อะไรใบกะเพราได้เด้อ
เอารถ เออสั้น ได้ยินอยู่ เอา เขียด นี่ก็กบน้อยสองตัวเก็บใบกะเพราลัด อันนี้ไปยามอีกอยู่สองหลัง แม่นบ่ครับ อะไรอีกสองหลัง
เราจะสวยอยู่ตัว มันทำแบบนี้ นะ
โอ้ เสียดาย เอา มา หลังที่สองครับ
กบยังแลนสัตว์
ยามแงบหลังที่สอง จากที่เขาเก็บไปอีตู้ไทยแล้ว นี่กันเนาะบัดนี้ ย่องอย่างเนาะ ฮึบ เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ ตัวหนึ่ง
มา ยามเงียบ เนี่ย
เนาะ ทีนี้เนาะ
มีละ พี่น้องครับ หลังที่สองนี่เป็นไงคือบ่ดิ้นวะเนี่ย ดิ้นบ่
คือดินบ่
มันจมน้ำวะน่ะ อย่างคือดิ้นดอกๆน้อยเดียว อีปูเด้อ อย่างเนี่ย อีปู
โอ้คันปูลงนี่บ่ได้แล้วเด้อเนี่ย
นั่นเหรอ
เออ
ถึกปู
คันปูลงนี่บ่มาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องย้ายหม่องใหม่ ไปย้ายไปไว้พุ่น
คือปูนี่ เป็นเคล็ดเป็นนั่นนั่นบ่ครับ
ปูนี่คันเข้านี่บ่ได้เลยเด้อพี่น้องเอ้ย ย้ายหม่องเลยไปขึ้นไป
เนาะ ถ้าเกิดปูถึกนี่
แล้วเลยครับ
เนาะ มาพี่น้องครับผม เป็นเคล็ด เป็นยังก็
หมองเขาผม
นี่มุมนี่ เอาใส่ไหม
5 ทุ่มพอกันดีครับ
<laughs> นี่ว่าหาทุ่มเถอะ เอาพี่น้องครับเพิ่นใส่ ปูถือนี่คือต้องง่ายครับ เป็นอย่างวะดิ ตรงนั้นบ่มีกบ ปูกับกบมันแพ้ทางกัน แพ้ทางอย่างใดวะดิ ปูนี่ถ้าเกิดเขาใส่ปูนี่ได้ปลาไหล ฮะ อีเป็นจังสั้นละเด้อฮะ น้องลองพิจารณาเบิ่งเอาดอกผมหลังที่สองเขาก็เว้ามาถือปูตัวหนึง ต้องง่ายครับ เพิ่นใส่แล้วเรียบร้อยแล้วไปยามหลังที่สามกันต่อ มา ลุ้นหลังที่สามกันครับ ภาพบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยครับ
อู้กำลังเข้าอู้ตัวเป็นไง
กำลังเข้า
ใช่เลยเข้ามานอนอยู่ปาก เงียบ
โอ้เงียบอยู่นี่ครับ
เออ ที่ตัวบักใหญ่กำลังเข้าไหม
แต่หากคือเต็มมันนั่นอยู่ พี่น้องครับ ปลาเต็มดิ
ปลาเต็ม
ตัวบักใหญ่เลย เหมือนแตงกันไหมครับ โอ้คือผาดอะครับ
เอามาเร็วกว่าถึง
พลาดอย่างแรง แต่หัก เพลงใด ผลงาน ได้ขัวคือเก่าเด้
ขัวคือเก่าครับ
ให้เฮ็ดไว้บ่เนี่ย เฮ็ดไว้คือเก่าเด้
ถิ่มเป็นโตใช่ไหมครับ
เอาพี่น้องครับ เป็นไง พลาดอย่างแรงเลย หลังที่สาม แซ่บคือเก่า ไป เดี๋ยวผมสิลัดขั้นตอนไปเลยครับผม ครับ เฮาก็สิผัดนะครับ ขออนุญาต โอ้ ตาย ขออนุญาตตำพริกก่อนครับ ตำพริกตำเกลือก่อนครับ เอาไปเบิ่งเชฟ
ชำแหละครับ
ชำแหละ ชำแหละ ลวกน้ำร้อนสูตรนี้ บ่เปลืองเกลือ ขัวแบบมันก็ขัวแบบเป็นโต เนาะ ลุ้นไปกันครับ ชมกันตอนกินแล้วเนาะ อันนี้มีฮอดหม่องช็อตตอนใส่ ช็อตยาม ช็อตเฮ็ดกิน ฮะ พ้อกันตอนกินเนาะครับผม เป็นจั่งใดครับมื้อนี้
โอ้ มื้อนี้ก็โอเคครับ
สุดยอด
พอได้
พอได้ซั่ว
กินกันเนาะพอได้ซั่วกันเนาะ
แม่นครับ ครับ
เดี๋ยวมื้อใดที่ว่า
มันๆ
มันๆ ได้ลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะ
ครับผม แต่รอติดตามกันไปครับ ว้า พี่น้องครับ เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ
เอาไปยามหยังมา ยามแงบ
ใส่แงบ ยามแงบพี่น้องครับ
ครับ
ครับ แต่อ้อมได้ขัวละ <laughs> ขัวซดน้ำครับ ต้มส้มแบบบ้านๆ เนาะ
แม่น เดี๋ยว โอ้ย
สุดยอดครับ สุดยอด รสชาติเก่าครับ รสชาติเดิม
เอาตะหน้าให้
หัวกบเอาเลย
มุมเลยครับ
เอาเลยดิ
ครับ
โอ้
กูกิน
จังซี่เลย
กินกบเป็นโต๊ะอะ เปื่อย
ละลายในปากอะ
สุดยอด
แซ่บครับ แซ่บ แซ่บ แซ่บ
กับแกล้มแบบบ้านๆ พี่น้อง โอ้ เพียอยู่ในหม้อกระป๋องกัน เรียกว่าได้กับข้าวครับ เอากับแกล้มไปก่อน
สุดยอดครับ สุดยอด
สุดยอด สามเทื่อ
สามเทื่อกับสามเทื่อเป๊ะครับ รสชาติเดิมครับ บ่มีเพี้ยนครับ
บ่มีเพี้ยนเลยเนาะ
แซ่บครับ แซ่บ
แต่ขาดผักอีตู่ไทยในตำนานเนาะ
แม่นครับ
มันต้องหอม แล้วก็เผ็ดออกฮ้อนจักหน่อย
ครับ
แม่นนะพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพชฌฆาตฝั่งซีนะครับผม แล้วก็เป็นวิถีบ้านๆ ก็ไปใส่แงบ แล้วก็มาไปยาม แล้วก็มาเฮ็ดให้อยู่ให้กินพี่น้องได้เบิ่งรับชมกันครับ
แม่นครับ
แซ่บไปอีกแบบหนึ่ง แบบไทบ้าน ผู้บ่าว แต่หากมีการมีงานเบิดสุผู้สุคนนะครับ บ่แม่นว่าสิเองก็
ว่าง
บ่แม่นว่าสิว่างการว่างงานมานั่งกินเหล้า นั่งกินกับแกล้ม บ่แม่น ก็คืออัน
ว่างๆ ครับ
ครับ
ผ่อนคลาย
ก็คือบ่แม่น หลังจากเวลาเฮ็ดงานเสร็จแล้ว แล้วก็พวกผมพากัน หาอยู่หากินแม่นครับยามมื้อแลงเลิกจากการจากงานมาแล้วก็มากินกันธรรมดาครับผม
ใส่เออให้มากิน
เป็นหยังวะติเคยมากินกันจั่งซี้เป็นหยังเกาะ
แบบไหน
โสดติ
โสดโสดโสดครับ
โสด
ครับโสดครับโสด
มีแต่คนโสดครับอยู่เนี่ย
มีแต่คนโสดย้อนโสดว่าติเขาได้มากินจั่งซี้
โสดเด้อ
แมนครับ
งาน
ขันบ่โสดนี่บ่ได้มาพ้อกันจักเที่ยครับ
แม่นครับผม สำหรับคลิปนี้กับ EP นี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ครับผมแซ่บๆพี่น้องครับผม เป็น จักสิต้มจักสิขั่วดอก อ่ะ
จริงจริง
สวัสดีครับ